นี่ครับพี่น้องกินข้าวอยู่ เอาเอา กินข้าวอยู่ ไอ้ศาลปู่ตาครับ มาซุ่มเซียวกันอยู่ในศาลปู่ตาครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้ไปเบิ่ง หลายๆหม่องว่ามันเป็นจังได สดโซเด้
ได้เบิ่งได้อันบ้องไฟโอเค
เออ
โซ่ว่า
เออสดโซสดโซ นี่พี่น้องกำลังสดครับ เออเออโอเค
เขาเด้
อยู่ในกลุ่มหนึงครับพี่น้องนี่ครับ
เอาติ๊บเขานี่ติ๊บเขา
กำลังนั่งกินกัน
ขวดขวด
กาด
แท็กซี่เราพี่น้องกินกันหลายคนครับ
หานั่งนี่เด้อขอสิย่อออกปะนี่
<laughs>
ได้แล้ว ย่อไปไปบ่ไม่ เขากินกับมันเขาสู้กันบ่บ่
กินอย่าง
แล้ว
นี่คือนางโซกันพี่น้อง นางโซก็เลี้ยงหลักรถ
บอกกันสิบ่เฮ็ดเขาหรอกคือว่าเขาหยอกเว้าอีหลีนี่
อยากหยอกอยากหยอก
แม่น
เขาจะขอโทษน้ำเจ้าพ่อจะจะบอกเขาสิหยอก
คือว่าเขาหยอกเนี่ยมันหลายนอกของรถจะสั่นขี่
<laughs>
แม่แต่ว่า
เออ
คนหลักรถตกไปบักเขาไม่รถมึงเอาไปเลยที่ไม่ได้เอาไปแล้ว
ไปทางปัญหาทั้งในออกหัวขวา
ไปพี่น้องเขากำลังเดินกลับครับ เดินกลับบ้านไปหากิน ไปหากินเขากินน้ำครับพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ครับเขา เขาก็อยู่ด้านด้านนี้ครับ เดินกลับบ้านครับพี่น้อง เดินกลับบ้านกับเมียงเขา ไป ไปหากินเขาครับ หากินเขากินยัง เดี๋ยวสวยๆยัง ยังมาใหม่ครับพี่น้อง สวยๆยังมาใหม่ เดี๋ยว คลิปนี้คงจะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ